สวัสดีครับ ผมนายจิณณธรรม อินธิเสน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนปากคาดพิทยาคม ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ผู้รับการคัดเลือกวัฒนธรรมวินิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อรับโล่เชิดชูเกียรติ ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ต่อยอด และส่งเสริมวัฒนธรรมเหล่านี้ไว้ด้วยการถ่ายทอดออกมาเป็นการถ่ายทำ เนื่องจากตัวของผมนั้นเอง เป็นผู้ผลิตสื่อไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์สั้น หรือสื่อท้องถิ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงทำให้ผมได้นำความรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์มาถ่ายทอดภูมิปัญญา ศาสนา และวัฒนธรรม สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ และต่อยอดภูมิปัญญาและวัฒนธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อ ๆ ไปครับ